ตอนนี้สถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า เกิดขึ้นแบบนี้จะต่อได้หรือไม่ หรือใครที่หมดอายุแล้วจะทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องนี้ค่ะ กับท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะ ตอนนี้คุณจันทิราบุรุษพัฒน์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณฝ้าย สวัสดีค่ะ คุณอ้อมค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องขอถามท่านหน่อยค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องที่ตอนนี้หลายคนกังวลนะคะ เกี่ยวกับการที่ใบขับขี่หมดอายุ
ใช
ใบขับ่ขี่หมดอายุแล้วต่ออย่างไร หรือใครที่อยากจะไปสอบทำใบขับขี่ ตอนนี้ยังทำได้หรือไม่นะคะ วันนี้รบกวนสอบถามท่านก่อนค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุญาตเรียนว่าสิ่งที่เราประกาศงดจริงๆก็คือการใช้ห้องอบรมนะคะ เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าห้องสถานที่ที่จะให้ประชาชนมารวมตัวกันอยู่ในห้องที่ก็อากาศก็ถ่ายเทไม่ค่อยสะดวกบางห้องอบรมของเราก็เป็นห้องแบบเธียเตอร์เป็นแบบเหมือนโรงหนังเลย
อืม
ซึ่งมันค่อนข้างจะอับนะคะ แต่ว่าก็ประกาศงดหมดทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอประกาศงดห้องอบรม กระบวนงานที่ต้องใช้อบรมเราก็เลยงดคือหนึ่งการทำใบขับขี่ใหม่ที่ต้องอบรม
ค่ะ
ห้า ชั่วโมง
อ
ค่ะ
สอง
ื
การต่ออายุใบขับขี่จากส่วนบุคคลเป็น
ม
ห้า ปี หรือจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีที่ต้องใช้ห้องอบรม อันนี้เราก็งดนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่เรียนว่า
พอ ค่ะ
ใบขับขี่ที่จะมาต่ออายุแล้ว เอ่อ ห้องอบรมงดเนี่ย ทางกรมการขนส่งทางบกมีบริการเว็บไซต์นะคะ
ค่ะ
ดี แอล ที อี learning ดอท คอม ก็คือท่านสามารถอบรมตัวเองผ่านทางเว็บไซต์นี้ได้ แล้วก็นำผล เอ่อ การอบรมใน ในเว็บไซต์ที่จะแสดงมาที่กรมเลยโดยอัตโนมัติเนี่ย ก็สามารถยังไม่สามารถต่อใบขับขี่ได้ค่ะ
อ๋อหมายความว่าสามารถอบรมผ่านออนไลน์ช่องทางออนไลน์ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ
อบรืมออนไลน์แล้วแบบนี้ที่เขาบอกว่ามีสอบต้องสอบออนไลน์ด้วยไหมคะ
ม
อ๋อ ห้องสอบนี่ก็คือถ้าคนที่มาทำใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก่อนสอบก็จะต้องอบรมก่อน แต่ตอนนี้เรางดห้องอบรม การสอบก็เลยยังไม่เกิดขึ้น แต่เรียนว่าห้องสอบเนี่ย
อืม
สำหรับท่านที่มีภารกิจติดค้างไว้กับกรมเช่น สอบตกแล้วมาต้องแก้ตัวหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ
ซึ่งจำนวนไม่มาก อันนี้กรมก็ยังรับดำเนินการอยู่ เพราะเราก็จะจัดระยะห่างให้ในการใช้ เครื่องที่จะสอบนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ท่านรองคะแต่ทีนี้เนี่ยมีการประกาศจากกรมการขนส่งทางบกบอกว่างดทำใบขับขี่
ค่ะ ค่ะ
พองดทำใบขับขี่คนที่ไปต่อคิว เพราะว่าใบขับขี่มันจะหมดอายุแบบนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดไปเจอตำรวจเราผิดไหมคะ ใบใบขับขี่หมดอายุ
ช่วงนี้ จริงๆความหมายก็คือไปใช้ใบขับขี่ที่ขาดต่ออายุมันก็ผิดนะคะ แต่ทางกรมการขนส่งทางบกก็ได้มีหนังสือขอความกรุณาไปยังสตชในการที่จะผ่อนผันในการที่จะ
ค่ะ
อ
เข้มืงวดหรือว่ากวดขันกับใบขับขี่ของประชาชน
ม ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เราเราต้องงดการอบรมจริงๆ แล้วเพราะฉะนั้นน่ะด้วยด้วยสภาวะเหตุการณ์แบบนี้ประชาชนก็ไม่สะดวกที่จะออกจากบ้านหรือ
ค่ะ
ค่ะ
เราเองก็ไม่สะดวกที่จะให้บริการได้ได้มากเท่าไหร่ ก็เลยมีการทำหนังสือไปขอความร่วมมือว่าก็ผ่อนผันนิดนึงว่าถ้าขาดต่อช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็อารุ่มอร่วยกันนิดนึงก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ระยะเวลาพอจะบอกได้ไหมคะว่าจะผ่อนผันได้ถึงประมาณเมื่อไหร่
ก็โดยกรอบของการที่เราปิดรับอบรมห้องอบรมนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราสะดวกที่จะสามารถให้บริการได้หรือว่าเหตุการณ์ดีขึ้น เราประกาศเปิดเมื่อไหร่เราก็คงจะต้องขออนุญาตดำเนินให้ทุกอย่างดำเนินการได้ตามปกติค่ะ
อืมนะคะ
แปลว่าตอนนี้ถ้าใบขับขี่หมดอายุ คุณยังสามารถใช้ต่อได้อยู่ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องแจ้งทาง
ก็ทั้ง
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ถ้าถูกจับนะคะ ก็ขอผ่อนผันไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
จริงก็คือการต่ออายุเนี่ยมันมีช่องทางในการที่จะทำได้สมบูรณ์โดยการที่จะอบรมผ่านเว็บไซต์
ค่ะ
e-learning อยู่แล้ว แต่ว่าประชาชนก็อาจจะไม่สะดวกที่จะอบรมผ่านทางนี้ทุกคนใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
กรม
ค่ะ
ค่ะ
ก็มองเห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลยต้องไปขอกับทางสตชว่าช่วยผ่อนผันนิดนึง เพราะว่าประชาชนที่ขาดต่ออายุใบขับขี่ทั้งหมดก็คงยังไม่สะดวกที่จะมาติดต่อกับกรมค่ะ ก็ก็เป็นช่วงผ่อนผันกันอยู่ ตอนนี้ก็ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมก่อนในเบื้องต้นตามประกาศของสบคนะคะ กรมก็จะต้องอิงคำสั่งตามประกาศหรือในแต่ละจังหวัดที่มีความรุนแรงหรือมากน้อยกว่ากันเนี่ย กรมก็ได้สั่งการให้สำนักงานขนส่งจังหวัดยึดถือประกาศของจังหวัดเป็นเบื้องต้นเป็นหลักสำคัญก่อน
อืมค่ะ
ค่ะ
ท่านคะ
บางจังหวัดอาจจะประกาศหยุดไปเมื่อไหร่อย่างไร อาจจะประกาศหยุดให้เราหยุดดำเนินการเลย ไม่ต้องทำงานเลย ถ้าถ้ามีความรุนแรงมากมาย แต่ตอนนี้ก็ยังยังทำกันปกติอยู่ค่ะ
ค่ะ ท่านคะ หมายความว่าในกรณีนี้ถ้าคนอยากจะต่อ ก็สามารถที่จะต่อได้ โดยเข้าไปอบรมออนไลน์ถูกต้องไหมคะท่าน หรือใครที่อยากสะดวกที่จะอบรม
ถูกต้องค่ะ อันนี้ถูกต้องเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะอ๋อ ท่านทวนเว็บไซต์อีกนิดนึงได้ไหมคะ สำหรับคนที่ต้องการที่จะเข้าไปอบรมสามารถเข้าไปในเว็บไซต์อะไรได้คะ
ค่ะ ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 นะคะ dot e l t
จี แอลที
slash นะคะ ค่ะ
ค่ะ
d l t นะคะ slash e learning dot com ค่ะ
อื
e learning ติดกันไปเลยค่ะ
ม ค่ะ จี แอล ที นะคะ e learning dot com นะคะ
ถูกต้องค่ะค่ะ
ท่านขาสำหรับคนที่เข้าไป
ค่ะ
เอ่อสอบออนไลน์ หรือว่าอบรมออนไลน์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ทางกรมขนส่งมีใบรับรองให้ไหมคะ
ในระบบเขาจะส่งข้อมูลมาที่ส่วนที่ระบบกลางอยู่แล้วค่ะในใน
อ๋
ค่ะ
ในเว็บไซต์นี้ก็จะมีระบบที่จะ
อ ค่ะ
เขาก็จะแจ้งโดยหน้าเว็บเลยนะคะว่าว่าประชาชนที่เข้าไปอบรมแล้วเนี่ยผ่านแล้วจบการอบรมแล้วหรือไม่ผ่านยังไง แล้วก็การที่ผ่านคือบางทีไปทิ้งหน้าจอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะมีระบบกำกับดูแลอยู่ให้ให้ให้สนใจตั้งใจฟังข้อมูลที่ทางกรมพยายามที่จะเพิ่มเติมหรือว่าเสริมให้ในการที่จะไปใช้รถใช้ถนนน่ะนะคะ แต่ว่าตัวตัวระบบเองถ้าในเว็บไซต์แจ้งว่าทุกอย่าง
ค่ะ
อบรมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะส่ง มาที่ระบบกลางของกรมกรมก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วค่ะว่าใครผ่านการอบรมแล้วหรือไม่ผ่านค่ะ
อืม อาเข้าใจแล้ว เหมือนแบบเข้าไปลงทะเบียน
ค่ะ
แล้วก็ผ่านการอบรม
ค่ะ
แล้วทางระบบก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้เลยว่าคนคนนี้เลขบัตรประชาชนอันนี้ได้ผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมคะท่าน
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ท่านคะ
อืม ค่ะ
มีคำถามจากพี่น้องประชาชนบอกว่าเข้าไปสมัครออนไลน์ แต่ทีนี้สมัครยากเหลือเกินค่ะ เขาสามารถเดินทางไปสมัครที่กรมขนส่งได้ไหมคะ แล้วค่อยไปอบรมในออนไลน์
อ่าสมัครหมายถึงอันนี้หมายถึงทำใหม่หรือเปล่าคะ เพราะถ้าทำเว็บไซต์ในการอบรม e-learning นี่ไม่น่าจะยากต้องไหมคะ
ทำใหม่อะค่ะ หมายถึงทำใหม่
คำถามของน้องที่ถามมาน่าจะเป็นเรื่องของการสมัครเข้ามาสอบใบขับขี่ใหม่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ ก็ คำว่ายากเนี่ย คือจริงๆอ่ะเรา มี ดี แอล ที Smart Queue นี่คือแอปพลิเคชันที่ไว้ใช้สำหรับในการจองคิวล่วงหน้าในการมาติดต่องานของกรมการขนส่งทางบกนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ด้วยจำนวนปริมาณประชาชนที่เยอะมาก และก็กำลังในการที่จะรับในการทำใบขับขี่ของเราต่อสำนักงานเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีในกรอบที่จำกัดที่เราสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีคิวที่ต่อเนื่องกันไปหลายค่อนข้างเป็นเดือนๆนะคะเกือบจะทุก
อื ม
ค่ะ
สำนักงานทั่วประเทศเลย เพราะว่าอย่างที่กรมเนี่ยวันหนึ่งทำใหม่เราก็รับได้เต็มที่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ท่านต่อวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาน้องน้องๆรุ่นใหม่ๆเด็กๆที่จะมาทำใบขับขี่ใหม่ๆก็ก็จะมีจำนวนเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
คิวก็เลยยาว พอ
อืม
กดเข้าไปในที่จะจองคิวมันก็จะเต็มเต็มเต็ม แต่อันเนี้ยก็เรียนว่าถ้า
ค่ะ
walk in เข้ามาเนี่ยกรมก็ก็จะรับรับคิวให้ไปก็ไปต่อคิวเหมือนกันค่ะ ก็รับเป็นการตามลำดับคิวไป
ค่ะ
เพราะว่า ในแต่ละวันที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยก็จะรับจากคิวที่จองไว้ล่วงหน้า ซึ่งตอนนี้ก็ เป็นเดือนอยู่เกือบเกือบสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ค่ะ
ม นะคะ
โอเค
และและทำใบขับขี่ใหม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทำทุกวัน ก็จะเป็นวันจันทร์พุธศุกร์เพราะว่ากระบวนการของการสอบใบขับขี่ใหม่เนี่ยต้องใช้วันครึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำทุกวันไม่ได้ค่ะ เพราะมันไม่งั้นมันจะไม่จบขั้นตอนค่ะ
ค่ะ
อืมวันนี้เราก็ได้ข้อมูลเพื่อความชัดเจนของใครหลายคนที่กังวลนะคะในช่วงการต่อใบขับขี่หรือว่าทำใบขับขี่ในช่วงนี้นะคะ
อืม
ต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ขอขอเรียนประชาสัมพันธ์เพิ่มอีกนิดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะท่าน
ว่า น้องๆที่อาจจะทำใบขับขี่ใหม่โรงเรียนสอนขับรถนะคะที่กรมการขนส่งทางบกกำกับดูแลอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถให้การอบรมและสอบใบขับขี่ใหม่ได้เลยนะคะ ที่โรงเรียน
อ๋อค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
อืมนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะสามารถกระจายกระจายไป
วันนี้
เพราะว่าเดี๋ยวจะมาถามว่า เอ๊ะ ถ้าอั้นไว้เยอะๆ แล้วเดี๋ยวพอเปิดมาแล้วแบบจะทำกันเมื่อไหร่ถึงจะหมดเนี่ย
จะแน่นเกินไปค่ะ
ก็ก็เรียนแจ้งว่าถ้าสะดวกที่จะไปสอบตามโรงเรียนสอนขับรถ ซึ่งมีทั่วประเทศนะคะ อันนี้
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะสามารถสอบแล้วโดยข้อสอบหรือการอบรมเดียวกันกับกรมทุกอย่างเลยค่ะ
อื
ค่ะ
มค่ะขอบพระคุณท่านมากๆนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้ได้รับความรู้มากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณจันทิราบุรุษพัฒน์นะคะท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกขอบพระคุณท่านค่
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ อย่างที่ท่านบอกไปว่าการงดใบงดทำใบขับขี่ หรือว่างดต่อใบขับขี่ตอนนี้เนี่ย ท่านสามารถไปติดต่อทางออนไลน์ได้ และเมื่อเขาเปิดมาไม่ใช่แค่กรมการขนส่งทางบกเท่านั้น โรงเรียนสอนขับรถที่กรมการขนส่งได้รับรอง ท่านสามารถกระจายไปสอบตรงนั้นได้เช่นกัน และก็มีการประสานไปยังสตช.แล้วนะคะ ใบขับขี่ที่หมดอายุในช่วงนี้ เขาสามารถอนุโลมให้ได้ก่อนผ่อนผันให้ได้ก่อนเบื้องต้นก็คือ
ผ่อนผันให้ใช่ นะคะ
สามสิบเอ็ด มกราคม เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูประกาศจากสบคอีกทีหนึ่งถ้าเกิดโควิดมัน